มาดูโจทย์เตรียมสอบเข้าม.1 นะครับเขาบอกว่า A กับ B เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมดังภาพ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 14 ครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 เวลาพี่ป๊อปเจอโจทย์คำว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง 14 ปุ๊บพี่ป๊อปจะคิดเลย อ๋อโอเค รัศมี ครับ รัศมีก็คือ 7 นะครับ รัศมีก็คือ 7 เซนติเมตร เขาบอกว่ามุม CAD กับ CBD อ่ะ CAD คือไหน CAD คืออันนี้กับ CBD เป็นมุมฉาก โอ้ หนูดูนะ ตรงนี้เป็นมุมฉาก แล้วอันนี้ รัศมี เท่ากันหมดเลย แปลว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อให้ในรูปมันจะไม่จัตุรัส แต่มันต้องเป็นจัตุรัสครับ ให้หาพื้นที่แรงเงา โอเค ก็ไม่น่ายาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าปกติ ทุกคนทราบว่าพื้นที่วงกลมเนี่ย สูตรก็คือ พาย r กำลังสองถูกไหมครับ แต่ว่าพื้นที่ไอ้เสี้ยวๆ พี่ป๊อปขอเรียกเป็นพื้นที่พิซซ่าแล้วกันนะ ครับ มันก็คือพิซซ่าก็คือตรงนี้ เนี่ย โอเค หนูเห็นด้วยไหมว่า ก็คือวงกลมเนี่ยโดยปกติมันคือ360องศา ปกติวงกลมอ่ะมันคือ360องศา แต่ว่ามันถูกตัดออกไป90องศา มันถูกตัดออกไป90องศา มันก็จะเหลือ270องศา ถูกปะมันคือเหลือ270องศา ตรงเนี้ย270องศาตั้งใจฟังนะ เพราะว่าตรงนี้มัน90นะครับ พิซซ่าก็เลยเป็นแค่270จาก360มันคือ270ใน360หรือถ้าหนูตัดเลขมันคือ3ใน4ของวงกลมมันคือ3ใน4ของพื้นที่วงกลมนั่นเอง ครับ นี่นะมันคือ3ใน4ของพื้นที่วงกลมนั่นเองครับถ้าหนูตัดเลขเอาแม่90ตัดก็คือ3ใน4ของวงกลมเพราะว่าหนูตัดไอ้ตรงนี้ออกไป1ใน4ของวงกลมนะครับ1ใน4ของวงกลม90องศาคือ1ใน4ของวงกลมมันก็เหลือ3ใน4ของวงกลมครับโอเคจบแล้วแหละ ก็เป็น3ส่วน4พายโจทย์ให้มาละ22ส่วน7คูณด้วย r กำลัง2ก็คือ r ก็คือ7คูณ7ครับผมตัด โชะ นะครับ โอเค2ตัดก่อน ได้2กับ11ครับผม ก็เหลือ21คูณ11 21คูณ11ได้230 ใช่ไหมเป็น231ส่วน2เก็บไว้ก่อน อย่าลืมว่าต้องหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอนน้องๆด้านนี้7กับ7แปลว่าฐาน7สูง7เศษ1ส่วน2ฐานกับสูง ครับได้อีก49ส่วน2เมื่อหนูจับมาบวกกัน ครับ ก็บวกกันเนอะเพราะว่าแรงเงา ใช่ไหมครับ รวมกันก็เป็น2 3 1ส่วน2บวก49ส่วน2หนูก็เอา31บวกด้วย49จะได้80 280ส่วน2ก็จะได้140ครับผม หน่วยก็เป็นตารางเซนนะครับอาจจะเขียน เบียดนิดนึงนะน้องๆแต่ว่าก็คอนเซปต์ตามนี้แล้วกันหาพื้นที่พิซซ่าซึ่งเป็นพิซซ่าใหญ่นิดนึงแล้วมาบวกกับสามเหลี่ยม โดยที่พี่สังเกตว่าเด็กหลายๆคนชอบคิดเลขเนี่ยคิดเลข เนี่ยคิดเลขแล้วก็มาบวกกันถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่เห็นไหมว่าคาเลขอย่างพี่ป๊อปก็ดีถ้าใครรู้สึกว่าคาเลขอย่างพี่ป๊อปดีก็เขียนนิดนึงว่าต่อไปนี้เวลาทำโจทย์บางครั้งเราจะคาเลขแล้วค่อยมาคิดทีเดียวตอนจบนะครับ